สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะก็จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายที่เราจะได้เรียนกันแล้วนะครูก็จะมาสรุปแนวข้อสอบให้พวกเรากันมาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเรื่องแรกเลยที่เราจะใช้ในการ ออกข้อสอบแนวข้อสอบกันนะคือเรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทยนักเรียนจำได้ไหมว่านาฏศิลป์ไทยเนี่ยมีอยู่ด้วยกันกี่อย่าง แบ่งออกเป็นด้วยกันกี่อย่างสี่อย่างใช่ไหมคือรำระบำละครโขนรำคืออะไรรำคือการแสดงที่เน้นเป็นเรื่องราวมีอยู่ด้วยกันสองประเภทคือรำเดี่ยวและรำคู่นะครับระบำคืออะไรระบำคือการแสดงเน้นสวยงามไม่เน้นเรื่องราวนะครับมีอยู่ด้วยกันสองประเภทเหมือนกันนั่นก็คือระบำมาตรฐานและระบำเบ็ดเตล็ดนะครับซึ่งเซิงและฟ้อนเนี่ยก็จัดรวมอยู่ในการแสดงประเภทระบำด้วยนะครับต่อมาละครคือการแสดงที่แสดงเป็นเรื่องราวมีตัวละครมีอยู่ด้วยกันด้วยกันสามประเภทเหมือนกันนั่นคือละครรำละครร้องและละครพูดนะครับซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็มีประเภทของมันไปอีกนะต่อมาโขนคืออะไรโขนเกิดจากการแสดงสามอย่างคือชักนาคดึกดำบรรพ์กระบี่กระบองและหนังใหญ่แบ่งออกเป็นการแสดงด้วยกันห้าแบบด้วยกันนะครับคือโขนกลางแปลงโขนลงนอกโขนลงในโขนหน้าจอแล้วก็โขนฉากนะครับนักเรียนเอาล่ะทีนี้เนี่ยสรุปคร่าวๆเรื่องนี้ไปแล้วนะเราไปเรื่องต่อไปกันเลยเรื่องที่เราจะใช้ในการสอบอีกนั่นก็คือหลักและวิธีการปฏิบัตินาฏศิลป์นะครับคือภาษาท่าและนาฏยศัพท์นะครับทีนี้นาฏยศัพท์คืออะไรนาฏยศัพท์คือศัพท์ที่ใช้เฉพาะในวงการนาฏศิลป์นะครับใช้เรียกเฉพาะส่วนต่างๆของร่างกายเราเลยทั้งสี่ส่วนนะครับซึ่งไม่ได้ใช้ในลักษณะคำพูดอากัปกิริยาหรือความรู้สึกใช้เรียกสิ่งที่อยู่ในร่างกายของเราสิ่งที่ใช้เรียกแทนท่าทางในร่างกายของเรานะครับไม่มีความหมายแต่เมื่อใดที่มีความหมายเป็นความรู้สึกเป็นอากัปกิริยาเป็นคำพูดเนี่ยก็จะไปอยู่ในประเภทภาษาท่านะครับทีนี้พวกนาฏยศัพท์มีอะไรบ้างเช่นพวกการจีบอ่าการจีบนะครับนักเรียนการจีบการลอกแก้วการตั้งวงอ่าเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของนาฏยศัพท์นะแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาท่าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เป็นอากัปกิริยาที่เป็นคำพูดคำจาเป็นอากัปกิริยาเป็นความรู้สึกนะครับซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองประเภทอีกนั่นคือมาจากธรรมชาติและก็มาจากการประดิษฐ์ถ้าหากมาจากธรรมชาติต้องมาจากกริยาที่มนุษย์เราเป็นอยู่แล้วเช่นถ้าเราจะบอกให้คนอื่นไปอ่าขออภัยครับถ้าเราจะบอกให้คนอื่นไปใช่ไหมเธอไปไปหน่อยเถอะฉัน ฉันอยากอยู่คนเดียวไปอ่าแต่พอมาเป็นนาฏศิลป์เขาก็ทำให้สวยงามขึ้น โดยการหยิบจีบเข้าหาตัวและสะบัดมือออกนะครับอ่าไป อ่าอย่างนี้นะครับ อ่าให้ชัดๆอ่าไปนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้ต้องเป็นภาษาท่าที่มาจากธรรมชาตินะครับแต่ถ้าเกิดมาจากการประดิษฐ์เมื่อไหร่ถ้ามาจากการประดิษฐ์เมื่อไหร่นะครับก็จะเช่นอ่าจะเป็นอ่าลักษณะเช่น คำว่าสวย สมมติว่าเราจะชมคนอื่นว่าสวยเราต้องเอ่อเราทำท่านี้นะครับซึ่งท่านี้มันไม่ได้มาจากกิริยาของมนุษย์เราที่ชมคนอื่นว่าสวยใช่ไหมเวลาเราชมคนอื่นว่าสวยโดยที่เราไม่พูดโดยการใช้ร่างกายเนี่ยทำได้ไหมมันไม่มีใช่ไหมเขาก็เลยประดิษฐ์ท่านี้ขึ้นมานะครับให้แปลว่าสวยนะครับเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นอย่างท่านี้นะครับเป็นท่าที่มาจากการประดิษฐ์ใช้แทนคำพูดเป็นต้นนะครับ แต่ถ้าหากอันไหนที่เป็นลักษณะท่าทางที่เป็นลักษณะใช้แทนอากัปกิริยานะครับก็จะเป็นเช่นการเดินการนั่งการนอนนะครับถ้าหากท่าเหล่านั้นนะมันดัดแปลงมาจากท่าที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมก็ต้องเป็นท่าที่มาจากธรรมชาติแต่ถ้าเกิดไม่มีดัดแปลงมาจากธรรมชาติเลยที่เราเป็นอยู่ใช่ไหมมีการประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นท่าที่มาจากการประดิษฐ์เป็นต้นนะครับ ต่อมาเรื่องที่สามเรื่องที่เราจะใช้ในการเรียนกันเอ่อในการทำข้อสอบกันนะครับก็คือเรื่องรำวงมาตรฐานอ่ารำวงมาตรฐานมาจากการแสดงที่ชื่อว่ารำโทนนะครับซึ่งนิยมแสดงกันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองขออภัยครับนิยมละเล่นกันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อปีพศสองพัน อ่าเท่าไหร่สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ถึงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดอันนี้ครูเพิ่มเติมไปให้นะครับทีนี้เนี่ยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับเขาทรงเห็นว่าเอ้ยท่านทรงเห็นว่าท่านเห็นว่าขออภัยท่านเห็นว่านะครับการแสดง ละเล่นนี้เนี่ยมันควรจะอนุรักษ์จึง ให้กรมศิลปากรนะครับปรับปรุงให้เป็นลำที่เป็นมาตรฐานมากกว่านี้จึงเกิดเป็นรำวงมาตรฐานในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับมีอยู่ด้วยกันสิบเพลงนะโอเค ทีนี้เราไปทำแบบทดสอบกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ข้อที่หนึ่งเลยข้อที่หนึ่งการแสดงนาฏศิลป์ไทยแบ่งได้อย่างไรเพิ่งผ่านไปตะกี้ใช่ไหมเพราะนั้นข้อนี้ตอบข้ออะไร กอไก่นะครับรำระบำละครโขนนะเพิ่งเรียนจบไปง่ายมากใช่ไหมต่อมาข้อที่สองโขนแบ่งตามการแสดงได้กี่แบบตามการแสดงก็ต้องเป็น ห้าแบบนะครับตะกี้กูบอกไปแล้วใช่ไหมอ่าอันนี้เห็นไหม เห็นไหมตะกี้ อ่าโขนกลางแปลงโขนลงนอกโขนนั่งราวโขนหน้าจอและโขนฉากนะครับมีอยู่ด้วยกันห้าแบบนะต่อมาข้อที่สามนะครับละครแบ่งตามการแสดงได้กี่แบบละครตะกี้มีอะไรมีละครรำละครร้องละครพูดเพราะฉะนั้นมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด สามแบบนะครับ ต่อมารำวงมาตรฐานเกิดขึ้นพศใดครูเพิ่งพูดจบไปตะกี้เลยเกิดขึ้นพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ ข้อที่ห้ารำวงมาตรฐานมาจากการละเล่นพื้นบ้านใด มาจากอะไร รำโทนนะครับการละเล่นรำโทนนะครับ ต่อมาข้อที่หก เกิดรำวงมาตรฐานขึ้นได้ด้วยความต้องการอนุรักษ์ให้คงอยู่โดยผู้ใดใครเอ่ยตะกี้ จอมพลป.พิบูลสงครามนะครับต่อมาข้อที่เจ็ดนะรำวงมาตรฐานมีด้วยกันกี่เพลงรำวงมาตรฐานมีด้วยกันกี่เพลงนักเรียน กี่เพลงตะกี้ นี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเพลงใช่ไหมเพราะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ คอควายนะครับมีอยู่ด้วยกันสิบเพลงนะครับต่อมาข้อที่แปดนะครับการซอยการซอยเป็นนาฏยศัพท์ส่วนใดการซอยก็คือการที่เรา ยกเท้าสลับกันโดยใช้จมูกเท้าสลับกันไปมาสองข้างนะครับอุ้ยเป็นท่าหมาเลย อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้การซอยเป็นนาฏยศัพท์ส่วนใดครับใช้เท้าโดยใช้นมเท้าในการแตะพื้นแล้วก็ ยกเท้าสลับกันอย่างรวดเร็วเรียกว่าการซอยเท้าเป็นนาฏยศัพท์ส่วนเท้านะครับ ต่อมาข้อที่เก้าโขนเกิดจากการแสดงใดตะกี้ครูบอกไปแล้วใช่ไหมโขนเกิดจากการแสดงสามอย่างคือชักนาคดึกดำบรรพ์กระบี่กระบองและหนังใหญ่เพราะนั้นข้อนี้เฉลยข้ององูนะครับเกิดจาก สามอย่างข้างต้นทั้งหมดเลยนะ สุดท้ายนะครับข้อที่สิบนะครับอ่าสุดท้ายข้อที่สิบนะครับ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยข้อใดมีการปรบมือหนึ่งครั้งรักเป็นไงรักเอามือมาไขว้กันไม่ได้ตบโกรธเอามาถูคอไม่ได้ตบไปชดประชัน งอน หลบหน้าก็ไม่ได้ตบเพราะฉะนั้นข้อที่มันน่าจะเป็นไปได้ก็ต้องเป็นข้อ ข้อไหนครับ ข้ององูนะครับมีการเอามือชี้หน้าเขาสะบัดแรงๆแล้วก็ตบหน้าเปี้ยอย่างนี้นะครับเอามือไปตบที่หน้าเขาอย่างนี้นะครับเปี้ยตบมือหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ งองูนะครับเยาะเย้ยถากถางนะครับ อ่ะทีนี้เราก็ทบทวนไปแล้วนะครับเรื่องที่เราจะออกสอบทั้งหมดมีด้วยกันดังนี้นะครับ มีอะไรบ้างเมื่อกี้มีการแสดงนาฏศิลป์ไทย หลักและวิธีการปฏิบัตินาฏศิลป์นั่นคือภาษาท่าและนาฏยศัพท์ต่อมารำวงมาตรฐานนะครับอันนี้ก็คือแนวข้อสอบที่เราจะใช้ในการสอบทั้งหมดนะครับ หวังว่านักเรียนจะสามารถทำข้อสอบได้นะครับและอย่าลืมไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมด้วยนะครับวันนี้ครูมาสรุปเป็นแนวให้นะ อย่าลืมนะครับไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ